เมืองเกตตีสเบิร์ก ในรัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในด้านประวัติศาสตร์ และเป็นสถานที่ที่มีความหลอนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต โดยเฉพาะเหตุการณ์การสู้รบที่สำคัญในสงครามกลางเมืองของสหรัฐอเมริกา เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ประวัติศาสตร์และสงครามกลางเมือง ในช่วงสงครามกลางเมืองสหรัฐ ระหว่างปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า การต่อสู้ที่ Gettysburg กลายเป็นการสู้รบที่มีความสำคัญที่สุด ระหว่างกองทัพพันธมิตรแห่งสหภาพ และกองทัพพันธมิตรแห่งสหภาพใต้ โดยการสู้รบเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม และยืดเยื้อไปจนถึงวันที่ สาม กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม การสู้รบครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจากทั้งสองฝ่าย รวมถึงบาดเจ็บและสูญหายอีกหลายพันคน การต่อสู้ที่ Gettysburg มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เพราะเป็นการต่อสู้ที่ทำให้ทัพพันธมิตรแห่งสหภาพ สามารถหยุดยั้งการรุกรานของกองทัพฝ่ายใต้ และทำให้ฝ่ายพันธมิตรแห่งสหภาพได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดในการสู้รบครั้งนี้ แม้ว่าสถานที่จะเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ในสงครามกลางเมือง แต่ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่มีความทรงจำและวิญญาณของผู้เสียชีวิตที่ยังคงค้างคาอยู่ในบริเวณนั้น ความหลอนและเรื่องเล่าลี้ลับ Gettysburg ไม่ได้เป็นแค่เมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์สำคัญเท่านั้น แต่ยังมีความหลอนและเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณของทหารผู้เสียชีวิตในสงครามกลางเมืองด้วย เช่น วิญญาณของทหาร มีการเล่าขานกันว่าในบริเวณทุ่งรบ Gettysburg และสถานที่ใกล้เคียง มีการพบเห็นวิญญาณของทหารที่เสียชีวิตในการสู้รบในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ซึ่งปรากฏตัวในลักษณะของเงาที่ยืนหรือล่องลอยไปมา นักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่บางครั้งอ้างว่าได้ยินเสียงปืน การเรียกชื่อ หรือเสียงฝีเท้าของทหารที่เดินอยู่ในตอนกลางคืน โรงแรมที่มีความหลอน โรงแรมใน Gettysburg หลายแห่งเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของการพบเห็นสิ่งที่ผิดปกติ อย่างเช่น โรงแรมแฮร์รี่ ที่มีการรายงานว่ามีเสียงประตูเปิดปิดเอง ไฟสว่างขึ้นมาบนชั้นที่ไม่มีคน หรือการสัมผัสที่ไม่สามารถอธิบายได้ โดยเฉพาะจากผู้ที่เคยอาศัยในห้องที่เคยเป็นที่พักของทหารในสมัยสงครามกลางเมือง สุสานแห่งชาติเกตตีสเบิร์ก สุสานแห่งชาติเกตตีสเบิร์ก ซึ่งเป็นที่ฝังศพของทหารหลายพันคนที่เสียชีวิตในการสู้รบในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ได้รับการรายงานว่ามีการพบเห็นวิญญาณของทหารเก่า หรือบางครั้งก็เห็นภาพทหารเดินไปมาในสุสานในตอนกลางคืน หรือมีเสียงของกลองทหารดังขึ้นอย่างกระทันหัน การพบเห็นแสงประหลาด ในบางครั้งยังมีการรายงานจากนักท่องเที่ยว หรือผู้อาศัยในพื้นที่ที่พบเห็นแสงประหลาดที่มักปรากฏในตอนกลางคืน หรือในช่วงยามค่ำคืนที่ห่างไกลจากแสงไฟถนน และบางคนเชื่อว่าแสงเหล่านี้เป็นการปรากฏตัวของวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ เกตตีสเบิร์กเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์สำคัญ และเรื่องราวความหลอนที่ยังคงหลอมรวมไปกับความทรงจำจากสงครามกลางเมือง ความหลอนจากวิญญาณของทหารที่เสียชีวิตในช่วงสงครามยังคงปรากฏในหลาย ๆ พื้นที่ของเมืองนี้ แม้จะผ่านมาหลายร้อยปีแล้วก็ตาม